สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ วันนี้ผมจะพามากินหมูกระทะนะครับ อยู่ที่ร้าน ไอซ์หมูย่างเกาหลีสาขาพลิ้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือหลังคานะครับ อันนี้เพื่อ
เราต้องรีวิวถึงหลังคาเลยเหรอ
กันแดดกันฝนนะฮะน้าโอ กันแดดกันฝนครับน้าโอ ไม่ใช่ยังไง เราไม่ได้ว่าใครนะโอ กันแดดกันฝนครับ จะพามากิน หมูกระทะปะปุนะครับ
กลับไปอาบน้ำอีกแล้ว
นี่ครับ กลับมาอีกครั้งครับกับหมูกระทะร้านไอซ์ น้ำจิ้มหมูกระทะนะครับชิมครับ น้ำจิ้มอร่อยครับเนาะโน่ หมูกระทะน้ำจิ้มอร่อย
หอม
อันนี้ก็คือ นี่ครับผมสั่งวุ้นเส้นเพิ่มนะครับอันนี้ก็คือหมูกุ้งนะครับปลาดอรี่ไข่นะครับนี่ก็คือ ผักนะครับเดี๋ยวรอเตาแก๊สนะครับ การจุดเตา
ไอ้แทนเลื่อนในขวดน้ำนี้หน่อยยี่
กระทะ
เดี๋ยวละลาย
เป็นอย่างนี้นี่เอง อันนี้ก็คือการปิ้งหมูกระทะนะครับผมก็จะเอา หมูสามชั้นสไลด์ใส่ก่อน ดีนะกระทะนี่ร้อนเร็วนะฮะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือมันหมูนะครับเราจะกินไม่ได้เรากินแต่เนื้อนะฮะ ถ้ามันก็กินหมูสามชั้นเท่านั้น ใส่ไข่เลยครับนะโอ่งเดี๋ยวตี นี่ครับหมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ นี่ครับมีไก่นะครับแล้วนี่มีกุ้งมีหมึกกรอบแล้วก็มีปลาหมึกกรอบ นี่ครับ พอแล้วครับนะโอ่งมีตับด้วยครับ พอแล้วโอ่งปิดเลยครับ ฮะปลาดอรี่นะฮะโอ้ปลาดอรี่ชิ้นโตๆ
อ๋อไม่ใช่จะกิน นี่บอกว่ากินดิบไม่ได้
ปลาดอรี่นะฮะ ลวกก่อนนะยังกินไม่ได้ เราต้องกินสุกๆเนาะ ห้ามกินดิบ สุดก็หมูกระทะมาแล้วนะครับวันนี้ผมได้ ย่างหมูสามชั้นสไลด์นะครับไก่ หมูแดงนะครับผมก็ใส่ข้าวโพดสาหร่ายนะครับเห็ดเข็มทองกะหล่ำซอยนะครับนี่แหละผมชอบอันนี้ก็คือหมูเด้ง หมูเด้งก็อาจจะแข็งหน่อยนะครับแต่ว่าก็รอสักพักหนึ่งนะครับวุ้นเส้นก็ผมจะทำยังไงไม่ให้ กระทะไม่ให้หมูมาติดกระทะนะฮะ หมูกระทะนี่ครับชิ้นนะครับน้ำจิ้มสุกี้จวดๆชิมครับ หมูกระทะอร่อยครับ หนังกรอบ นี่ครับไก่แล้วก็หมู ผมมากินปลาหมึกนะครับ หมู หนังหมู ว้าว ครับกินหมูนะครับหมู ย่างหมู ว้าว ผักต้องมีวุ้นเส้นต้องมานี่ครับหมูเด้ง หมูเด้งไม่แข็งละ นิ่ม ก็เป็นหมูเด้งแช่แข็ง กุ้ง แกะเปลือกแกะหางแกะหัวแล้วก็เอาไปลวกแล้วก็กินได้ นี่ครับ อันนี้ห้ามกินนะครับมันคือมัน นี่ครับไก่ โอ้ แจ๋วเนาะน้าอง กระทะทองเหลือง โอ้โห เยอะมากฮะ เป็นเส้นเยอะมากนะฮะ กินอาจารย์ให้หมดนะ สุดยอดมาก สู้ๆครับ
โอ้โหแล้วห้องจะจบการศึกษาแน่
ปล่อยให้ไหล ไป
ครับ สู้ต่อไปครับ
เธอจะสั่งอะไรเพิ่มป่ะไอเทน
จะสั่งหมูสไลด์เพิ่ม
หมูสามชั้นเนาะ
อย่างเดียวเนาะหมูสไลด์นะ
เออ เออ หมูสับเอาเป็นสามชั้นนะ
ครับ กินให้หมดก่อนเนาะ
เอาหมูสามชั้นเพิ่มหนึ่งจ้ะ เขาขายยังไงอ่ะ50
ครับผมสั่งหมูสไลด์เพิ่มนะครับ นี่หมูสามชั้นนะฮะ จานเล็กนะนี่ครับย่างเข้าไปครับ กินเต็มที่ฮะ
กินเต็มที่ขี้เต็มส้วม
ได้แล้วเราค่อยๆย่างนะ เรากินเรื่อยๆนะแล้วไม่ได้โดดไปไหน นี่ครับ โอ้ชิ้นใหญ่มากชิ้นโตๆสไลด์ยาวๆนี่โน่ แต่ยังมีอีกนะไม่ใช่น้อยเลยนะเนี่ยนะโอ้ เทเลย จวดมาก ดูผลงานเลยครับ ถ้ากินหมูสามชั้นสไลด์นะครับกรอบๆนะฮะตกกินเลยครับเชิญเลยครับ นี่ครับ น้ำจิ้มบอกว่า จวดมากครับ
จวดคือ
ครับ ก็ทุกหน้าครับ